ต้นฉบับก็จะหลับครับวันนี้ก็ตามแทน
อ้าวแล้วคุณแม่ไปไหนคะวันนี้
นะครับ วันนี้คุณแม่ขอพักผ่อน
คือถ้าผู้สูงอายุเราจะขออนุญาต
ครับ
ยกเว้นไว้ก่อนครับผม
ครับครับ
ตอนนี้คุณแม่อายุ 78 ปีแล้วครับ
ครับ
คุณแม่
คุณแม่ไม่กินหมากอายุ 70 กว่าแต่แข็งแรงมากเพราะคุณแม่กิน อาหารที่อยู่ที่บ้านกินแกงขี้เหล็ก ไม่กินกะทินะกินแกงขี้เหล็กกินแกงหกส้มอะไรเงี้ยกินของแบบบ้านๆนะก็น้ำพริกเผาเนี่ยจะมี วัตถุดิบหลักนะครับก็จะมี หอมแดงนะครับ มีหอมแดง
ไม่มีพี่
มีกระเทียมมีพริกแห้ง
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
มีมะขามเปียกน้ำส้มมะขามน้ำปลาเกลือกะปินะครับ คุณแม่โสภาก็เอากระเทียมกับหอมแดงเนี่ยมาปอกและทำความสะอาดแล้วก็มาคั่ว ครับสมัยโบราณเขาใช้เผา โยนเตาเผาไปแล้วพอมาแกะแล้วมันดำมันไม่สะอาดมันไม่น่ากิน จ๋า ป้าแม่ก็ชอบกินแกงขี้เหล็กแล้วไม่ใส่กะทิ
พี่ได้ขายเปล่า จะพูดไปดูพี่ก็ซื้อหมดเลยครับ
นะฮะ แล้วก็เนี่ยอันนี้ มะขามเปียกหรือส้มมะขามแกะลกออกแกะเม็ดออกแล้วมาแช่น้ำปลาคุณแม่โสภาจะไม่ใช้น้ำเป็นส่วนผสมในการตำน้ำพริกเพราะ น้ำจะทำให้เป็นเชื้อราและเสียง่ายคุณแม่ใช้น้ำปลาเลยกับเกลือในการถนอมอาหารของชาวบ้านและกะปินี่จะเป็นกะปิกุ้งนาของชาวชุมชน นะครับแล้วก็จะ
มีขายไหมคะ มีขายไหมคะ
วันนี้ไม่ได้มาปกติเขาจะมีขายครับ
เอ้า
แล้วก็อันนี้เป็นพริกแห้งที่ไปคั่วแล้วแล้วก็มาตำทอดหนึ่งเพราะว่าจะง่ายเวลาไปตำน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวลงมือทำเลยเมื่อกี้เพลินมีครกค้างอยู่นะฮะเดี๋ยวขอ รวมไปครกหนึ่งก่อน ตำแล้วชิมตาม รสชาติที่คุณพี่ชอบเลยนะฮะ แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
ของดั้งเดิมเขาจะออกเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว
เข้มข้นฮะเพราะว่า
เค็ม
สามารถเอาไปทำต้มยำได้ไปทำผ้าหมูผ้ากุ้งผ้าอะไรได้หมดเลยครับ
กุ้ง
เปรี้ยวก็คือเปรี้ยวจากมะขามถูกไหม
แต่ต้มยำอร่อย เปรี้ยวจากมะขามครับ
ใช่ครับ
มีมะม่วงด้วยเหรอครับ
มะม่วงเวลาแม่เขาจะเอาไว้โรยหน้าเอาไว้ตัก
อ๋อไม่ได้ตำไปด้วย
กินตัก จะไม่ได้ตำครับเอาไว้แต่งหน้าฮะ ครับโอเค ขออาสาสมัครนะครับอันนี้ถุงมือนะครับ
ถุงมือหนึ่ง
ครับ
มือหนึ่ง
ตรงนี้เราสามารถที่จะปรุงรสชาติตามต้องการได้นะครับว่าเราไม่ทานเผ็ดมากไม่เปรี้ยวมากเราก็ปรับเปลี่ยนรสชาติไป
ครับ
ก็ลองดู
อันดับแรกผมใส่ส้มมะขามมะขามเปียกก่อนนะครับ
อ๋อคือใส่ไปทั้งนี่เลย
เราแบ่งได้ถ้าอันนี้เยอะเยอะเยอะไปไหมครับเยอะไปไหม
ไม่รู้
คุณให้มาฉัน
เขาสั่งให้มาตำฉันก็มาตำเลยจะใส่อะไรก็ว่าไปเถอะ
เออแต่ว่ามันจะเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเราฉันไม่ทานเปรี้ยวเยอะฉันเอาแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งก่อนได้ แล้วก็ค่อยมาเติมใส่ได้ประมาณนั้น
เขาดีกว่านะคุณก็เป็นคนสั่งก็ต้องรู้รสชาติอยู่แล้ว
คือ เราไม่รู้ว่าส่วนผสมเขาแค่ไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเปลือง ทรัพยากรเขานะ
เขาต้องการเปลืองหรือเปล่า
ไม่เขาแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แม่เขาแบ่งไว้สี่ส่วนฮะ
อ๋อเขาแบ่งแล้ว
ครับครับ
นี่สูตรของคุณใช่ไหมเอามา
ครับครับ
ใช่กะปิเนี่ยกะปิเยอะไปไหมครับเอาน้อยไปไหมอะไรเงี้ยอันนี้บอกได้เลย
ไม่รู้
บอกได้เลยฮะ
บอกได้เลยครับ
ตามสบายเลยเรา
เรื่อยเยอะเลย
ตามสบาย
คือ
ตัวช่วยเลย
เรา
เอาไม่เอาเหมือนที่พี่ตำที่บ้านนะฮะ
ไม่ฉันไม่เคยทำดิ
โอเคครับ
บอกแล้ว
ฉันไม่เคยทำ
มือหนึ่ง
ฉันไม่เคยทำ
ส่งตัวแทน
ใส่เกลือไปหน่อย
เออ
พอดีเก้าอี้อันอื่นน่ะมันนั่งกันหมดแล้วเนี่ยฉันก็เลยมาตบหน้าครก
ฉันก็ไม่เคยทำหรอกนะเนี่ย
เอา
กับข้าวฉันก็ไม่เคยทำ
ก็บอกแล้วฉันไปอยู่หน้าครกเอง
ครับ อันนี้จะเป็นหอมกระเทียมที่ทำความสะอาดแล้วก็คั่วแล้วนะฮะ
เยอะเยอะไปไหมครับ
ฉันไม่รู้ไม่ต้องถามฉันไม่รู้เรื่อง
โอเค
มามามาคุณหลานมานี่มาโขกให้
เอาละ
มา
เดี๋ยวตำให้ละเอียดได้ที่ก่อนแล้วก็เติมพริกทีหลังครับผม
อ๋ออ๋อเหรอต้อง
ครับ
เนี่ยมือหนึ่ง
มือหนึ่งนองอะไรกัน
ถ้าจับ
ก็ทำเป็น
อันนี้เป็นการสาธิต
นึกว่าอยู่บ้านทำกับข้าว
นะครับ
ไม่เคย
น้ำพริกไปนาแม่โสภานะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้ลงมือสัมผัสทำด้วย
ปาด ที่เราเลยเดี๋ยวเราจัดการให้
เราเรียกเป็นจุดกันมีกี่ว่าเรียกว่าเมนูฉันรสชาติเธออยากชิมรสชาติแบบไหนแบบไหนยังไงก็ได้
เนี่ย
อันนี้สม
สามบ้านแปดบ้านได้ยินหมดนะคะอันนี้
อัน โอ้อันนี้สามีรักแน่ๆเลยเนี่ยนะครับ
ทั้งรักทั้งหลงค่ะ
นะครับเพราะเสียงน้ำพริกขึ้นมานะครับ
โอ้นี่ใช่เลย
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ของชุมชนตำบลบ้านแหลมสุพรรณบุรีบางปะมานะครับ ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับ มาสุพรรณนะครับก็ได้มีสัมผัสวิถีของชุมชน
แต่ถ้าแกเห็นแกต้องบอกอยู่บ้านมันไม่เคยทำ
นะครับ ท่านใดชอบก็เขาเรียกว่าชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้ที่บ้านแหลมนะครับ ไม่ต้องมาเป็นคณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองดูครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในศูนย์ชุมชนเรานะครับแล้วก็จะเห็นอยู่นะครับ
แล้วตอนนี้ต้องใส่อะไรเพิ่มคะเนี่ย
แล้วตำละเอียดได้ที่เดี๋ยวใส่พริก
ครับ <laughs> ละเอียดเร็วไปไหมครับเนี่ยมือหนึ่ง ธรรมดาครกหนึ่งเนี่ยใช้เวลาตามประมาณ20 นาทีได้นะครับ
เหรอ
มันต้องขั้นละเอียดเยอะเนี่ยมันจะคั่วกันได้มันเข้ากันคลุกเคล้ากันเยอะมากขึ้น
พริกช้อนไหมฮะ
ค่ะ
ช้อนพอไหมครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอนะครับ
พอ
เอาแบบว่าทำทานกันทุกคนนะครับ
งานมันย้อยลงมา
<laughs> โอเคนะครับท่านใดสนใจก็มา สัมผัสกิจกรรมที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมบ้านฉันบางปะมาสุพรรณบุรีสนุกไหมครับพี่
สนุกค่ะ
สนุกไหมครับทุกท่านสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกนะครับถ้าพบกันนะครับคลิปถัดไปนะครับดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะจ๊ะ
ต้องใส่อะไรอีกไหมคะเนี่ย
และใส่อะไรอีกไหมเนี่ย
ตำให้เข้ากันแล้วก็ชิมว่าที่ต้องการอะไรเพิ่มเติม
นี่ครับ